ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เก่าละจะมาพูดถึง ญี่ปุ่นกัน ความหวัง แม้ในโลกวิกฤต ญี่ปุ่นก็ยังสื่อผ่านกีฬาได้ค่ะ กีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่น หลายคนเนี่ยรู้สึกว้าวมากนะคะ เพราะว่าเพลงที่ใช้เนี่ยก็มาจากเกม เพลงประกอบการแข่งมาจากอนิเมะ มังงะที่เราคุ้นเคย เกมและมังงะมันคือวัฒนธรรม pop culture ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นแกนหลักเลย จึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่เขาเนี่ยจะดันเรื่องนี้เป็นองค์ประกอบหลักของมหกรรมครั้งนี้ อย่างน้อยก็เป็นการประกาศศักดาว่า วัฒนธรรมโลกครึ่งหนึ่งในปัจจุบันต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้หลังจากการดูการอ่านและมององค์ประกอบการเป็นโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ มันเจ๋งแล้วก็เก็บทุกเม็ดทุกที่ที่สะท้อนถึงสิ่งที่เรียกว่าความหวัง มันน่าจะเป็นการสะท้อนธีมที่ถูกต้องในเวลาอันสมควรก็ได้ค่ะ เพราะว่าสองปีที่ผ่านมาโลกสูญเสียมามาก ญี่ปุ่นเองก็เช่นกัน โอลิมปิกครั้งนี้ญี่ปุ่นเลยเลือกใช้ความหวังมาเป็นเครื่องชูใจในเวลาที่โลกกำลังใจสลาย ความหวังมีค่าเสมอ และมีค่ามากในเวลาที่เราท้อแท้ ญี่ปุ่นเลือกสิ่งนั้น ในโอกาสระดับโลกที่จะสะท้อนความเป็นประเทศเจ้าภาพ ญี่ปุ่นเลือกที่จะไม่เชิดชูประเทศ ไม่เชิดชูองค์กรบุคคล ไม่เลือกที่จะยัดเยียดความเป็นญี่ปุ่น ไม่เลือกแม้แต่อนาคตเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการค้า การเติบโตการท่องเที่ยว แต่ญี่ปุ่นเลือกที่ปัจจุบัน การเติมความหวังในวันนี้ ทีนี้เราจะมาดูรายละเอียดที่ญี่ปุ่นใส่มาในโอลิมปิกกันค่ะ แล้วจะเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับคำว่าความหวังมากแค่ไหน สีธีมการแข่งนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เลือกสีน้ำเงินเข้มแถบสีแดงพระอาทิตย์ของพวกเขา รวมถึงสีประกอบที่ใช้สีโทนเย็น แสดงถึงฤดูกาลที่ญี่ปุ่นมี การเปลี่ยนสีหลักของชาติเป็นสีธีมงาน เพื่อให้รู้สึกถึงเข้าถึงได้ง่าย นิ่ง และสงบ ซึ่งมันจำเป็นต่อสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ แล้วก็เป็นการก้าวข้ามตัวตนของตนเองอีกด้วย คือโลกต้องเปลี่ยน ญี่ปุ่นก็พร้อมค่ะที่จะเปลี่ยน มาสคอตมิราโทวะนะคะ ก็เป็นการสร้างตัวละครจากสุภาษิตญี่ปุ่นค่ะ เรียนรู้จากอดีตและพัฒนาความคิด ในภาษานะคะ มิราอิเนี่ยแปลว่าอนาคตค่ะ โทวะเนี่ยหมายถึงความเป็นนิรันดร์ และมาสคอตตัวนี้ใช้การโหวตของเด็กประถมทั่วประเทศนะคะ เพราะเขาเชื่อว่าเด็กเนี่ยคือความหวังค่ะ พอเอามารวมกันเนี่ยมาสคอตตัวนี้เนี่ยมันก็เลยหมายถึงความหวังคืออนาคตอันเป็นนิรันดร์ เพลงที่ใช้เปิดพิธีเราว้าวกันไปแล้วนะคะ เพราะว่าเพลงเปิดเนี่ยเขามาจากเกมทั้งนั้นเลยนะ แล้วนอกจากจะ mix ใหม่ให้ร่วมสมัย แล้วก็ได้อารมณ์เหมือนเพลงปลุกใจแล้ว ก็ยังมีนัยยะซ่อนอยู่อีกในการเลือกเพลง ตัวอย่างจะแบ่งออกเป็นชุดๆค่ะ Dragon Quest Overtone Roto Theme คือเปิดด้วยความเป็นผู้กล้าที่จะนำสันติมาให้โลก Final Fantasy Victory Fanfare แสดงถึงชัยชนะ Tales of Series Story Theme The Shepherd's Monster Hunter Proof of a Hero สองเพลงนี้นะคะต่อเนื่องกันค่ะ มันคือการพิสูจน์ตัวเองในการเป็นฮีโร่ ไม่ว่าจะมาจากไหน Kingdom Hearts Olympus Coliseum Chrono Trigger Fox Theme Ace Combat First Fight การต่อสู้ครั้งแรกเพื่อชัยชนะ Tales of Series Pomp and Majesty Monster Hunter Wind of Departure Chrono Trigger Robo Theme จากลาด้วยเกียรติยศ Sonic the Hedgehog Starlight Zone มันคือเส้นทางของดวงดาว Pro Evolution Soccer eFootball Walk On Theme Final Fantasy Main Theme Phantasy Star Universe Guardian Kingdom Hearts Hero Fanfare Gradius ศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ แสดงถึงการเดินทางแล้วก็อุปสรรคที่ต้องเจอค่ะ Nier Song of the Ancient Saga Series The Minstrel's Refrain Saga Series Medley สองพันสิบหก แสดงถึงการเคารพอดีต Soul Calibur The Brave New State of History ประวัติศาสตร์ใหม่ของเหล่าผู้กล้าเริ่มต้นแล้ว พอมารวมกันนะคะ มันก็จะมีความหมายว่าเหล่าผู้กล้าที่ก้าวสู่เรื่องราวใหม่ ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับอุปสรรค เพื่อเปิดประวัติศาสตร์ใหม่ ซึ่งพอมองย้อนกลับไป นั่นก็คือความหวังนั่นเองค่ะ และก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสะท้อนภาพความหวัง แล้วก็ออกมาผ่านโอลิมปิก ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถือคบเพลิงดอกไม้ เหรียญรางวัล และทุกอย่าง จุดตั้งต้นคือเด็กๆค่ะ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาเป็นตัวแทนแห่งความหวัง สิ่งที่จะสื่อถึงความหวังได้ดีที่สุดก็คือเด็กค่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีแบบลุงมาจากไหนก็ไม่รู้มาคาดหวังความหวังจากเรานะคะ และอุปกรณ์ทุกชนิดที่ใช้เนี่ยก็เกิดจากการรีไซเคิลเกือบทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะตีความได้ว่าการประหยัดทรัพยากรรักษาโลก และก็อีกนัยยะหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเกิดใหม่ค่ะ ที่จะเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีค่ากว่าเดิมนั่นเอง ญี่ปุ่นเขายอมตัดสินใจที่จะจัดโอลิมปิกในสถานการณ์วิกฤตโลก แน่นอนค่ะว่าเขาเนี่ยขาดทุน แต่สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันกลับมีค่าค่ะ เพราะว่ามันแสดงถึงความหวังอย่างที่เขาเนี่ยได้ตั้งใจไว้ บางทีเม็ดเงินการท่องเที่ยวที่จะได้จากการจัดมหกรรมกีฬาของชาวต่างชาติ อาจจะมีค่าน้อยกว่า การสร้างรอยยิ้มให้กับคนทั้งโลกในวันนี้ การปลูกสร้างความหวังให้คนรุ่นต่อไปในประเทศ เหมือนอย่างที่รัฐบาลบางประเทศ ไม่เคยแม้แต่จะคิด ไม่เคยแม้แต่จะมอง ก่อนเราจะพยายามสนับสนุนการท่องเที่ยวให้คนต่างชาติยิ้ม เราต้องสร้างรอยยิ้มให้กับคนในชาติให้ได้ก่อนนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ